สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนวันอาทิตย์ค่ะ สี่เหรียญนะคะ รู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะ อยากจะประหยัดนะคะ มัธยัสถ์นะคะ เขาเรียกว่าทั้งเหยียบทั้งกอด หรือว่าการเงินค่อนข้างจะตึงมือนะคะ บางคนแทบจะไม่อยากจะใช้อะไรเลยช่วงนี้นะคะ ถ้าไม่มีความจำเป็นนะคะ สี่ดาบรอคอยกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ รอเวลารอจังหวะนะคะ รอโอกาส หกดาบกาลเวลานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ช่วงนี้มีโอกาสเดินทางไปกินไปทานอาหารทะเล หรือบางคนก็ไปพักผ่อนในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ห้าไม้เท้า การงานแข่งขันสูง การงานวันนี้นะคะ ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ เราก็ต้องรอบคอบนะคะ น้ำ อ่า ก็เรียกความคิดเห็นมีโอกาสมีปากเสียงมีปัญหาสวนทางกันนะคะ คนที่เป็นรูปของคนที่ตีกันนะคะ เขาเรียกว่าความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เถียงกันไปเถียงกันมา หรือบางคนนะคะ กับลูกค้าก็ต้องระวังต้องรอบคอบนะคะ หรือกับคนใกล้ตัวนะคะ ก็ต้องรอบคอบเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้การงานแข่งขันสูงนะคะ ใครที่ทำประเภทที่เขาเรียกว่าประเภทเดียวกันกับเรานะคะ สุขภาพนะคะของคนวันอาทิตย์นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ ผื่นคันนะคะ บางคนปวดตามเนื้อตามตัวปวดไหล่ปวดบ่านะคะ ปวดแข้งปวดขานะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนวันอาทิตย์นะคะ ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลข หน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขสี่ สี่ หก ห้านะคะ สี่ สี่ หก ห้านะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะสองไม้เท้านะคะการมองการไกลมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้านะคะ นะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะด้านของการงานนะคะโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือว่าเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ ก็ค่อนข้างโดดเด่นสิบไม้เท้าสิบไม้เท้าสองไม้เท้างานเยอะงานแยะงานมากนะคะความรับผิดชอบนะคะในเรื่องของการงานนะคะก็เรียกว่าเข้ามาให้เราต้องแบกต้องรับจะทำอะไรช่วงนี้อาจจะต้องมีคนช่วยเหลือนะคะนะต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะงานบางอย่างเราไม่สามารถทำคนเดียวได้นะคะ ราชินีถ้วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการงานนะคะมีความละเอียดมีความรอบคอบนะคะหนึ่งเหรียญคนดวงเฮงนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงบางคนมีโอกาสได้รับเงินโบนัสนะคะนะก่อนสิ้นปีหรือว่าช่วงปีใหม่นี้นะคะก็เรียกว่าความดวงดีความดวงเฮงนะคะเงินโบนัสเงินปันผลเงินแบ่งหุ้นก็ได้นะคะหรือบางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะนะก็เรียกว่า ความโชคดีนะคะนะอาจจะ ก็เรียกว่าช่วงปีใหม่นะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะการค้าการขายช่วงนี้นะคะจะขายดิบขายดีนะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะเขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะบางคนมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะมาเก็บมากักมาตุนหรือถ้าในเรื่องของความรักนะคะพูดดีๆกับคนรักนะคะมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากจากคนรักได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคน ที่เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียล โชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขสองศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะสองศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะสี่เหรียญนะคะช่วงนี้นะคะรู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะประหยัดมัธยัสถ์อยากเก็บอยากออมนะคะสี่ดาบรอคอยกับบางสิ่งบางอย่างนะคะรอเวลารอจังหวะหรือว่ารอโอกาสนะคะ สองเหรียญนะคะการเงินตึงตึงมือนะคะบางคนค่อนข้างจะเขาเรียกว่าค่อนข้างจะตึงมือนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะมีโอกาสหยิบยืมการเงินมีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะก็ได้ด้วยนะคะแต่ยังไงเราก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะมักจะหมดไปกับคน ในครอบครัวมักจะหมดไปกับคนที่เรารัก คนที่เราเป็นห่วงนะคะนะกินทานอาหารอุดมสมบูรณ์นะคะ ช่วงนี้มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับกระดูก บางคนเกี่ยวข้องกับฟันนะคะ ปวดฟันถอนฟัน ขูดหินปูนนะคะ พวกนี้ได้ด้วยนะคะ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับคลินิกนะคะ ความรักนะคะ มีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสี่ สี่ สอง หนึ่งนะคะ สี่ สี่ สอง หนึ่งนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ความฝันความจินตนาการนะคะ ราชินีพระจันทร์เจ็ดถ้วยเขาเขาเรียกว่าคนวันพุธวันคนวันพุธนะคะ จะชอบจินตนาการนะคะนะช่างฝันช่างจินตนาการนะคะ เข้ามาในสมองมากมายนะคะ อยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำสิ่งนี้นะคะ หรือคุณผู้หญิงบางคนนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสริมเติมแต่งนะคะศัลยกรรมนะคะ อย่างน้อยก็เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมนะคะ เดินตามห้างช้อปปิ้งนะคะ ช่วงนี้นะคะนะก็เขาเรียกว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ หรือว่าช่างเกจิช่างไอเดีย ช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะ จะมีผู้หญิงเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะนะคะ เรื่องของการงานแจมตลาดได้นะคะหกดาบการเวลานะคะ มีดวงเดินทางนะคะ ไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำหรือบางคนก็มีโอกาสกินทานอาหารทะเลก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เก้าเหรียญนะคะ การเงินดีนะคะ ใครที่รอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ จะได้รับข่าวดี ผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ การค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามา ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ความรักนะคะ ก็เป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ เขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสอง เจ็ด หก เก้านะคะ สอง เจ็ด หก เก้านะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส ราชินีดาบนะคะ มุ่งมั่นนะคะ เข้มแข็ง อดทนนะคะ กับหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างนะคะ ในเรื่องของการงานคนวันพฤหัสมีความรับผิดชอบดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ สี่ถ้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะมีบ้างนะคะ ไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะ วันนี้นะคะ นะสิ่งที่เราคาดหวังไว้ เราอาจจะต้องเผื่อใจบ้างนะคะ อย่าไปเร่งกับสิ่งต่างๆนะคะ สอง ไม้เท้านะคะ น่าจะทำอะไรในช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีคู่หู ต้องมีที่ปรึกษานะคะ ต้องมีบัดดี้นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ คิงดาบราชินีดาบนะคะ มุ่งมั่นเข้มแข็งนะคะ แข็งแกร่งกับปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บางคน นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ รับผิดชอบได้ดีนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับ ดูแลคนในครอบครัวนะคะ เขาเรียกว่าอยู่ที่ ตัวเรานะคะ ตัวเราจะต้องมีความ เขาเรียกว่าความรับผิดชอบเกี่ยวกับ ลูกหลานบริวาร คนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะ ปกป้องคนในครอบครัวคนวันพฤหัสทำได้ดีนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการนะคะ หรือว่าประเภท เป็นลูกน้องนะคะ ของคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะ วันนี้อาจจะมีบ้าง อาจจะโดนเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็กรดไหลย้อนนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์สี่สองศูนย์นะคะ ศูนย์สี่สองศูนย์นะคะ ห้าถ้วยนะคะ ห้าถ้วยเขาเรียกว่าความกังวลนะคะ คนคอตกนะคะ กังวลกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์อาจจะได้รับข่าวคราว การเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลก็ได้ด้วยนะคะ ก้าวไม้เท้าเหนื่อยเหนื่อยกับงานนะคะ นะ การงานช่วงนี้อาจจะเงียบเงียบเหงาเหงาไปบ้างนะคะ ไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าอยากออกงานอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานนะคะ ใครที่เป็นลูกจ้างประจำนะคะ เขาเรียกว่าทำไปบ่นไปนะคะ อยากโยกย้าย หรือว่าน้อยอกน้อยใจเพื่อนร่วมงาน น้อยอกน้อยใจหัวหน้างานนะคะ นะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะยังให้ความรักให้ความเมตตานะคะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะก็เรียกว่าจะแก้ไขปัญหาให้เรานะคะได้ดีนะคะ The Chariot การเดินทางนะคะ นะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะใครที่คิดอยากเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะจะได้รับข่าวดีถ้าเราไม่ได้เดินทางไปช่วงนี้ก็จะมีคนอื่นเดินทางมาหาเรานะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับท้องเสียท้องผูกปวดไหล่ปวดบ่านะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะมีโอกาสอยู่กันคนละที่หรืออาจจะอยู่บ้านเดียวกันก็ได้นะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ คนโสดนะคะจะมีคนเข้ามานะคะเป็น อาจจะเป็นคนที่เคยผิดพลาดในชีวิตก็เรียกว่าเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขห้าเก้าศูนย์เจ็ดนะคะห้าเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ ต่อไปคนเสาร์ คนวันเสาร์นะคะสองไม้เท้านะคะ Temperance ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะชีพจรลงเท้านะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะโดดเด่นนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะเกี่ยวข้องกับ โลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะใครที่ทำงานทางด้านออนไลน์โซเชียลนะคะติดต่อพูดคุยเจรจานะคะช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะราชินีพระจันทร์นะคะ นะเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะการงานที่ทำอยู่แจมตลาดได้ดีนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะการงานมีความมั่นคงช่วงนี้ใครรองานอยู่ก็จะได้งานนะคะ นะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า จะมีคนแนะนำนะคะชักจูงไปทำงานด้วยหรือเรียกว่าอาจจะได้รับคำ ได้รับคำปรึกษาจาก คนที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะบางคนเป็นเพื่อนบางคนเป็นคนที่รักเราคนที่เป็นห่วงเรานะคะเขาเรียกว่าจะมีคนแนะนำในเรื่องของการงานนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ บางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะ บางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ มีโอกาสเจอเจอกันทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข สอง สี่สองศูนย์นะคะ สองสี่สองศูนย์นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ